อ่ะไปที่หนุ่มไปรษณีย์คนนี้ดีกว่า สู้ชีวิตมากๆนะฮะ จะต้องไปส่งพัสดุนะฮะ กด จี พี เอส ละ
อืม
มันก็ต้องไปตามนี้แหละเพราะว่า
ตาม map ไปเลย
พื้นที่บางพื้นที่เราไม่เคยไปนี่ใช่ไหมคุณผู้ชม
เออ
ก็ต้องดู จี พี เอส ว่ามันไปยังไงเลี้ยวทางไหนอะไรก็ว่ากันไป
อืม
เพราะว่าของยังไงต้องส่งให้ถึงมือเอ่อลูกค้าให้ได้
อืม
นะครับ แต่ว่าหนุ่มไปรษณีย์คนนี้ ขี่ไปขี่มามันใช่ไหมนะ
ทำไมอะ ทางมันแปลกๆเหรอ
ทางมันแปลกไหม
ไม่ไม่ชินแหละเออ
เหรอ อ่ะคุณผู้ชมดูหน่อยออนดูหน่อยทางแปลกไหมอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่
เอาทางมันแปลกไหมอ่ะเอาบอกมาก่อนอ่ะบอกมาก่อน
มันเรียกว่าทางไม่ได้ด้วยมั้งพี่ก๊อฟ
ก็นี่ไงอย่างเงี้ยทางมันแปลกไหมล่ะอ่ะ
มันไม่มีทางเลยอ่ะ
แต่ จี พี เอส บอกให้ไปทางนี้
เฮ้ย จริงหรือเปล่า
อ้าว จี พี เอส เชื่อว่าเขาใส่หูฟังด้วย ต้องพูดว่า
อ๋อ
กรุณาขับตรงไปเรื่อยๆ
เออ ตรงไปอีกหนึ่งร้อยเมตร
ตรงไป
เลี้ยวซ้าย
ถ้าเป็นไปได้ กรุณายูเทิร์นกลับ
<laughs> จี พี เอส บอกเหรอ
มาขนาดนี้ไม่กลับแล้ว ไปไหนไปกัน
เออ แต่มันดูไม่มีที่มันดูไม่มีที่สิ้นสุดเลยอ่ะ
ไปให้สุด ก็เนี่ยดูดิ สู้ชีวิตไหมอ่ะ คนเข้าไปเม้นกันใหญ่เลยอ่ะ
โอ้คุณพี่
บอกโอ้โห ตายแล้วสู้ชีวิตมาก
คุณพี่คนนี้ต้องได้โบนัสจากบริษัทเพิ่มนะเอาจริงๆ
ใช่ นี่มีคนไม่บอกว่า เงินเดือนหมดไปกับการเปลี่ยนยาง
เดี๋ยวต่อไปต้องไปขี่แบบว่าจักรยานแบบว่าที่มันวิบากแล้วปะเนี่ย ถ้าทางขนาดเนี้ย มอเตอร์ไซค์วิบากอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ
ดูดิ แล้วพี่เขาก็สู้เนาะ
อุ้ยคุณพี่ อุ้ยอันนี้อันนี้สูงด้วยหญ้าสูงหญ้าสูง
ดูดิ
อ้ายตายแล้ว
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นหลังคายัง เมื่อกี้แวบๆอ่ะ
เออใช่ไหมด้านซ้ายใช่ไหม
เออ
สรุปคือมันมีบ้านอยู่ในทางนี้จริงๆใช่ไหมคะ
มันมีบ้านแหละ
อ๋อมีบ้าน
แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะเคยเป็นถนนมาก่อน แล้ว จีพี
อ๋อ
เอส เขาคงแบบว่าไม่ได้ไปเคลียร์เส้นทางไง
อ๋อ
ก็เลยไปเส้นทางเดิม
อาจจะพาไปทางลัดไง แต่ลัดของ จี พี เอส กับลัดของเรามันไม่เท่ากัน
เออ เอ
<laughs> อันนี้อาจจะมองว่าเป็นทางลัดไง
อ
แบบเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ จี พี เอส เขาจะออกแนวแบบว่า มุ่งสู่ป่าพาสู่เมือง
เออ
แล้วแล้วเรืองบนเนินอะไรก็ว่าไป
<laughs> ต้องให้ออกป่าก่อนจะได้ happy กับการเข้าเมืองอย่างเงี้ยหรอ
เออ ดูดิ เอออ่ะชื่นชมนะ
ตายแล้ว
เก่ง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  ไปส่งถึงที่จริงๆ
อืม เออ ก็
เนอะ
ก็พยายามเต็มที่นะ
อยากรู้ถ้าเกิดไปส่งตอนกลางคืนจะเข้าไปไหม
นั่นน่ะสิ ไม่เข้าหรอก
โอ้ยนั่นน่ะสิอะไรล่ะ ใครจะเข้าไป
อ้าว พี่อาจจะใจสู้ก็ได้
เหรอ
เพราะพี่ขนาดนี้พี่คงใจสู้เลย
เออเอออ่ะขอให้ได้เงินเดือนขึ้น
เออ ขอสู้ๆนะคะ
ครับ